ท่านพ่อกับท่านแม่ของเรานะ ถูกสังหารไปเมื่อสิบห้าปีก่อน
เหยื่อความพิโรธของเทพเจ้างั้นเหรอ แล้วภัยธรรมชาติมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ล่ะ
ไม่ใช่ภัยธรรมชาติ
ฮิเมโนะ เอาถุงเลือดมาให้มากที่สุดเลยนะ
ค่ะ ไม่เป็น อะไรเนี่ย ท่านพ่อ ท่านแม่ ทำใจดีๆไว้